Good morning, students. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูส้มอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษ English with ครูส้มนะคะ นักเรียนสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วเนาะที่เรามาเรียนออนไลน์กันนะคะ แต่ว่าหลังจากสัปดาห์ที่ 4 เนี่ย เราอาจจะได้มาเจอกันในตอนเปิดเทอมนะ ก็คือที่โรงเรียนแหละเนาะแต่เราต้องรอฟังประกาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาทีนี้เดี๋ยวเรามาเรียนกันต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันเลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเรียนเรื่องอะไร โอเคค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง fruit นะคะ fruit นะคะ มา spell กันก่อนว่า fruit มีตัวอะไรบ้างมาพร้อมๆกัน F R U I T fruit fruit นะคะ จะมีรอเรือเล็กๆนะคะ fruit นะคะอ่ะ fruit แปลว่าอะไร มาดูซิมันมีอะไร รูปที่หนึ่งว้าว รูปกล้วยนะคะนะต่อมามีอะไรอีกนะ มีส้มนะคะ ต่อมา มีมะม่วง มีองุ่น มีแตงโม มีสับปะรด แสดงว่าวันนี้เราจะมาเรียนคำว่า fruit แปลว่าอะไรนะ แปลว่า ผลไม้ ผลไม้นะคะ อ่ะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปเรียนรู้คำศัพท์แต่ละคำกันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะ โอเคค่ะนักเรียน มาเราเรียนรู้คำศัพท์กันเลยดีกว่านะคะ รูปที่หนึ่งคือรูปกล้วยนะคะ ภาษาอังกฤษว่าไงเนาะ banana banana นะคะ สเปลพร้อมๆกันค่ะ มา B A N A N A banana นะคะ คือกล้วยนะคะ อย่างสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนในเรื่องของการถามด้วยว่า do you like แล้วก็ตามด้วยอาหารใช่ไหม แต่ในสัปดาห์นี้เราลองมาปรับเปลี่ยนดูซิว่าถ้าเราจะถามเป็นเกี่ยวกับว่าคุณชอบผลไม้ไหมอ่ะอย่างเช่น คุณชอบกินกล้วยไหม ถามว่ายังไงนะ do อะไร Do you like banana นะคะอ่ะถ้าชอบตอบอะไรนะ yes หรือ no ชอบตอบ yes I do ถ้าไม่ชอบตอบ no I don't นะคะมันสองบทเรียนนี้มันจะเชื่อมโยงกันเนาะ ถ้านักเรียนเข้าใจในเรื่องของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย สัปดาห์นี้ก็จะง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ค่อยมั่นใจเนาะ หรือยังไม่ค่อยเข้าใจก็ทบทวนนะคะอ่ะต่อมาผลไม้ต่อมาคือผลส้มนะคะ ส้มภาษาอังกฤษพูดว่า orange orange นะคะไปะนักเรียน spell พร้อมๆกัน ไป O R A N G E orange orange นะคะ คือผลส้ม อ้าว ลองถามซิว่าคุณชอบกินส้มไหม ถามว่า do อะไรนะ Do you like orange ใช่ไหมคะ อ่ะ ถ้าชอบกิน อ่ะ สมมติครั้งนี้ชอบกินตอบว่าไง Yes I do โอเค เก่งมาก ๆ เลยนะคะ แสดงว่าบางคนเริ่มเข้าใจแล้วเนาะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์ต่อเลย อ่ะ โอเค ถัดมาค่ะนักเรียน ต่อมาเป็นรูปมะม่วงใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษว่า mango mango มา spell พร้อมๆกัน M A N G O mango mango นะคะ ทีนี้เรามาลองถามไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวครูให้นักเรียนถามครูดีกว่าเนาะว่า ครูชอบกินมะม่วงไหม ถามว่าอะไรนะคะ Do you like mango นะคะอ่ะทีนี้คำตอบของครู ครูไม่ชอบกินมะม่วง อ่ะถ้าครูไม่ชอบตอบ yes หรือ no คะ yes หรือ no เออตอบ no I don't นะคะ คือไม่ชอบกินมะม่วงเลยนะ ประมาณนี้ ต่อมามาดูคำศัพท์ต่อมา เป็นรูปผลอะไรน่ะ ผลไม้ชนิดไหน องุ่นนะคะ ไปดูภาษาอังกฤษกันเลย grape grape นะคะ spell พร้อมๆกัน G R A P E grape นะคะ คือองุ่นนะคะอ้าวช่วยกันถามหน่อยเร็ว นักเรียนลองถามคุณแม่ก็ได้หรือคุณพ่อก็ได้หรือ ใครก็ได้ที่สอนการบ้านหนูนะ ลองถามว่าเขาชอบกินองุ่นไหมเร็วอ่ะ ถามยังไงนะ Do you like grape นะคะอ่ะถ้าสมมติไม่ชอบตอบว่ายังไงนะ ไม่ชอบ yes หรือ no ตอบ no I don't นะคะนะอ่ะฝึกถามฝึกตอบได้นะคะ อ่ะต่อมานะคะเป็นผลไม้ที่เป็นแตงโมนะคะ แตงโมภาษาอังกฤษเราพูดว่ายังไงเนาะ watermelon watermelon นะคะ ไปเดี๋ยวเราไป spell พร้อมๆกันนะคะ W A T E R M E L O N watermelon นะคะ watermelon คำศัพท์นี้อาจจะยาวนิดนึงเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาถามกันว่า คุณชอบกินแตงโมไหม ถามว่า do you like watermelon นะคะ คุณชอบกินแตงโมไหมอ่ะนักเรียนลองตอบซิว่าถ้าชอบตอบว่ายังไง หนูชอบหรือไม่ชอบ อ่ะ ใครชอบก็ตอบ yes I do ใครไม่ชอบตอบ no I don't นะคะนะ pattern เหมือนเดิมเลย ต่อมาค่ะนักเรียนรูปสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นรูปสับปะรดนะคะอ่ะภาษาอังกฤษพูดว่า pineapple pineapple นะคะ จริงๆคำนี้คำว่า pie นะคะ มันแปลว่าขนมได้ด้วยนะ ที่ขนมเป็นพายอ่ะนะคะเช่นพายสับปะรดพายไส้ไก่พายอะไรเงี้ยมันทับศัพท์นะ และอีกคำหนึ่งคำว่า apple apple ก็คือ apple ใช่ไหม apple น่ะผล apple นะคะ สีแดงสีเขียวน่ะ แต่พอมารวมกัน pineapple คำความหมายเปลี่ยนทันที แปลว่าสับปะรดนะคะ อันนี้ก็ครูบอกความรู้เล็กๆให้เนาะอ่ะต่อมาเรามา spell พร้อมๆกัน P I N E A P P L E pineapple pineapple นะคะ ก็คือสับปะรดนะคะ ทีนี้เรามาลองถามกันว่า คุณชอบกินสับปะรดไหม ถามว่า do you like pineapple นะคะ Do you like pineapple นะคะ คุณชอบกินสับปะรดไหม ถ้าชอบตอบว่ายังไงนะคะ ชอบตอบ yes I do ถ้าไม่ชอบเลยตอบว่า no I don't นะคะนะอ่ะคำศัพท์ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนมาทั้งหมดกันเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะ มาเดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะ อ่ะ มีอยู่ 6 คำเนาะคำที่ 1 banana banana คำที่ 2 orange orange คำที่ 3 mango mango คำที่ 4 grape grape คำที่ 5 watermelon watermelon และ the last one คำสุดท้ายเลยนะคะคือ pineapple pineapple นะคะ ทีนี้นะ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยครูจะมีเพลงฝากไว้ให้ นักเรียนนะคะ เกี่ยวกับเพลงผลไม้นี่แหละเนาะถ้าใครอยากฟังก็เดี๋ยวคลิกเข้าไปฟังได้ แต่เดี๋ยวครูจะแนบลิงก์ไว้ให้ตอนท้ายนะ อ่ะทีนี้ ไปดูการบ้านของสัปดาห์ที่ 4 กันก่อนว่า นักเรียนจะต้องทำอะไรส่งนะคะอ่ะไปดูพร้อมแล้วไปดูกันเลย โอเคค่ะนักเรียน อันนี้ก็มาถึงการบ้านแล้วนะคะ การบ้านสัปดาห์ที่ 4 นะคะ อ่ะทีนี้นักเรียนมาดูมี2ใบงานเหมือนเดิมนะคะ ใบงานที่ 1 จะคล้ายๆกับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ในเรื่องของ do you like นะคะ เป็นการสนทนาถามตอบ นะคะ แต่สัปดาห์ที่แล้วเกี่ยวกับอาหาร ในสัปดาห์นี้จะเป็นผลไม้นะคะ อันนี้ก็ไม่ยากนะคะ ลองดูนะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเหมือนเดิมนะ ตัวอย่างที่ 1เขาถามว่า do you like grape นะคะ คุณเนี่ยชอบองุ่นไหม ชอบกินองุ่นไหม คนนี้เขาตอบว่าชอบหรือไม่ชอบคะ เออ เขาตอบว่าชอบเพราะอะไร เพราะเขาตอบมาว่า yes I do นะคะ มาดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ ตัวอย่างที่ 2 example 2 นะคะ เขาถามว่า do you like cherry นะคะ คุณชอบกินเชอร์รี่ไหม คนนี้เขาชอบหรือไม่ชอบนักเรียน ชอบหรือไม่ชอบ ไม่ชอบ เพราะเขาตอบว่า no I don't นะคะ ทีนี้การบ้านของหนูเนี่ยในใบงานที่ 1 มีแค่ 5 ข้อเท่านั้นนะคะ เพิ่มเติมจากงานที่ครูตรวจนะ คืออย่าลืมเวลาเขียนจบประโยค อย่าลืมใส่จุดนะคะ อย่าลืมนะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ อย่าลืมใส่จุดเนาะ แล้วก็ขึ้นต้นประโยคเขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะคะอ่ะทีนี้ใบงานที่ 1 จบไป มาดูใบงานที่ 2 ใบงานที่ 2 เป็นอันนี้นะคะ yucky yucky คือชอบหรือไม่ชอบหน้าตาเขาชอบไหมเนี่ย เออหน้าตาเขาไม่ชอบเลย แต่สัปดาห์ที่แล้วชอบนะคะ เป็น yummy นะคะ แต่สัปดาห์นี้เป็น yucky นะคะ yucky คือไม่ชอบเลย เขาบอกว่ายังไง เขาบอกว่า ให้นะคะ draw your fruit and write a sentence นะคะ ก็คือให้หนูเนี่ยวาดผลไม้ที่ตัวเองชอบหรือไม่ชอบ ไม่ชอบนะคะอ่ะทีนี้หนูก็วาดใส่กรอบเหมือนเดิม และตรงประโยคนี้เขาบอกว่า I don't like แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่หนูไม่ชอบใช่ไหมคะ ผลไม้นะ แล้วก็ yucky yucky เป็นการย้ำ เป็นการเน้น เป็นการบอกว่าไม่อร่อยไม่ชอบเลยนะคะนะก็วิธีการส่งงานเหมือนเดิมทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วส่งในอัลบั้มของตัวเองนะคะ ที่อยู่ในไลน์กลุ่มของครูอยู่แล้วเนาะแล้วเดี๋ยวในต้นเดือนหน้านะคะ น่าจะเปิดเทอมแล้วแหละเนาะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะคะที่เราเรียนออนไลน์นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในตอนเปิดเทอมเลยดีกว่าเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ say goodbye นะคะ
Pinkfong.
Click here to subscribe.
Banana, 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 na, na, na.
Hey! Long and curved.
Banana, na, na, na.
Hi! Shiny and smooth.
Banana, na, na, na.
Hey! Pretty yellow dress.
Banana, na, na, na.
Hi! Sweet inside. Get on the banana rocket. Zoom, zoomy, zoom, zoom, zoom. Hop on the banana boat. Vroom, vroomy, vroom, vroom.
Banana, na, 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 banana, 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 na, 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 banana. Banana, na, na, na.
Hey! Long and curved.
Banana, na, na, na.
Hi! Shiny and smooth.
Banana, na, na, na.
Hey! Pretty yellow dress.
Banana, na, na, na.
Hi! Sweet inside. Get on the banana rocket. Zoom, zoomy, zoom, zoom, zoom. Hop on the banana boat. Vroom, vroomy, vroom, vroom. Get on the banana rocket. Zoom, zoomy, zoom, zoom, zoom. Hop on the banana boat. Vroom, vroomy, vroom.
Search for Pinkfong on YouTube.